มาดูเรื่องของฝนฟ้ากันบ้างครับ หลังจากเอลนิโญเริ่มแผลงฤทธิ์นะครับทำให้ฝนในหลายพื้นที่เองมีทั้งตกหนักและบางทีเกิดภัยแล้งทำให้กองอำนวยการแห่งชาติครับเฝ้าระวังฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศ พร้อมเร่งกักเก็บน้ำเข้าเขื่อนสำรองไว้ใช้ปีหน้าครับ ประเทศไทยครับยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนชเร่งกักเก็บน้ำไหลเข้าเขื่อนจากฝนตกเพิ่มในช่วงนี้ พร้อมส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรทดแทนการปลูกข้าวนาปีอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากช่วงนี้มีปริมาณฝนตกเพิ่มมากขึ้น จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ ส่งผลดีครับต่อการเติมน้ำต้นทุนในแหล่งน้ำต่างๆ ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำทั่วประเทศลดลงจากต้นฤดูฝน จากผลกระทบของเอลนิโญซึ่งจำเป็นครับต้องใช้น้ำช่วยเหลือการเพาะปลูกเกษตรกรจนกว่าจะสิ้นสุดการเก็บเกี่ยว ซึ่งรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งประเทศสะสม หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้การคาดการณ์ครับจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออก เฉียงเหนือ บริเวณชายขอบและตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคกลาง ที่ยังคงมีฝนน้อยมาก คาดว่าจะมีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในสัปดาห์หน้าเพิ่มอีก สามพันสองร้อยห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะต้องกักเก็บน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดครับ
กรมชลประทานได้มอบหมายทุกโครงการชลประทานติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เร่งเก็บกักน้ำและสำรองไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนนี้ค่ะ โดยแนวทางการปฏิบัติเพื่อรับมือคือจัดสรรน้ำตามลำดับความสำคัญ ที่คณะกรรมการลุ่มน้ำกำหนดอย่างรอบคอบและรัดกุม ควบคุมการเพาะปลูกข้าวนาปีอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อย รณรงค์ให้ทุกภาคส่วนใช้น้ำอย่างประหยัด มาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ ได้ดำเนินโครงการจ้างแรงงานชลประทานเป้าหมาย เก้าหมื่น คน และช่วยเหลือภัยแล้ง เช่นการสูบน้ำ จัดหาแหล่งน้ำสำรอง ขุดลอกเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกัก สำรวจแหล่งน้ำสำรองของแต่ละพื้นที่ ตลอดจนเตรียมเครื่องจักร เครื่องมือ เครื่องสูบน้ำ และรถบรรทุกน้ำ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีด้วยค่ะ